นี่คือกำไรที่มันทำได้ใน 1 ชั่วโมงนะครับผม 1,000 กว่าบาทครับ ก็ถือว่าเหนือกว่าค่าแรงขั้นต่ำเลยนะเนี่ย สวัสดีครับ ผม Vegas Boy เด็กหนุ่มธรรมดาที่เลี้ยงชีพด้วยการเดิมพันคนดีคนเดิมนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ล็อกอินเข้าไปเลย ตอนนี้ทุกคนอย่าสังเกตว่ากระเป๋าเงินของผมมีเกือบ 60,000 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเกมที่จะเล่นก่อน ก็ต้องลองดูกราฟนะครับ บาคาร่านี่โอ้โหแดงมาเลย เดี๋ยวเราเลือกที่ player ก็มีขึ้นขึ้นลงลงนะครับ กราฟกำลังขึ้นของ banker นี้ ลงซะเป็นส่วนใหญ่ของรูเล็ตนี้โอ้โหแดงตลอดเสือมังกรนี่น่าจะเล่นได้นะครับ สังเกตว่ามันยึกยักยึกยักขึ้นลงไม่มากก็เราสามารถทำกำไรได้ ถ้าเราใช้การเดินเงินที่ถูกต้อง โอเค ผมจะเล่นแบบแทงทั้งเสือทั้งมังกรเลย แล้วก็จะใช้วิธีเดินเงินแบบฟิโบนัชชีนะครับ มีคนถามในเพจนะครับว่าการเดินเงินฟิโบนัชชีนี้มีความเสี่ยงต่ำเรามาเดินระยะสั้นได้ไหมก็ได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้กำไรร้อนแรงนะครับ ผมเลือกกำไร 9 บาทเก็บใส่กระเป๋าทุกครั้ง แล้วก็ ให้ขาดทุนที่ 30,000 นะครับ กดสร้างเกมเลยครับผม กดเริ่มเกมไปเลย เหตุผลที่คนใช้ฟิโบนัชชีนี้เปิดระยะยาวกันเพราะว่ามันเป็นการเดินเงินที่ความเสี่ยงต่ำที่สุดแทบจะในโลกแล้วนะครับ เขาก็เลยเอาไปเปิดนอนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบ กระสับกระส่ายนอนไม่หลับ <laughs> แต่ถ้าถามว่าในระยะสั้นมันทำกำไรได้ไหมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูสักชั่วโมงกว่าๆแต่ว่ามันก็จะกำไรไม่มากเท่ากับที่ผมเคยโชว์การเดินเงินแบบอื่นๆให้ดูนะ ตอนนี้ผมก็จะปล่อยให้บอทมันทำงานของมันไปนะครับ นี่คือข้อดีของบอทอัจฉริยะที่ทำทุกอย่างอัตโนมัตินะครับผม ใครสนใจใช้บอทตัวนี้ก็ให้ค้นหาในไลน์นะครับว่า @ibot1688 หรือว่าคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนะครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ ตอนนี้ผมก็จะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวอีกชั่วโมงกว่าๆเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะ ผมปล่อยบอทตอนประมาณ 5 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนครึ่งนะ ก็ชั่วโมงครึ่งละ เรามาดูว่าบอทมันทำกำไรให้ผมเท่าไหร่นะครับ ผมกดหยุดบอทไว้ก่อน ตอนนี้ผมมีเกือบ 60,000 นะครับ นี่คือกำไรที่มันทำได้ใน 1 ชั่วโมงนะครับผม 1,000 กว่าบาทครับ ก็ถือว่าเหนือกว่าค่าแรงขั้นต่ำเลยนะเนี่ย และเว็บที่บอทตัวนี้ไปเล่นนะครับ ก็มีการคืนค่า turnover นะครับ เราก็สามารถสะสมเพื่อเอาเงินกลับคืนมาได้ด้วยนะ ขนาดเป็นการเดินเงินที่ปลอดภัยแทบจะที่สุดก็ยังทำเงินได้ชั่วโมงละ 1,000 ยิ่งกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีก อย่างเงี้ยไม่ให้เจ๋งได้ยังไงผมปิดบอทมาดูเลย นี่คือกระเป๋าตังค์ของผมนะครับเกือบ 60,000 ละ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะพามาเล่นอะไรอีกก็ติดตามชมกันดูนะครับ ผม Vegas Boy สวัสดีครับ